อะไรเยอะบอกว่าแขกขอแค่หนึ่งในสามแล้วเราเชื่อมั่นว่าน้องทําได้ขอบคุณค่ะแน่นอนสาธุค่ะจะเอามาให้ได้เลยสาธุคุณผู้ชมแล้วก็จะบอกว่าอีกเจ็ดร้อยมาสามเจ็ดแล้วอีกแล้วจะบอกว่าอีกร้อยมาสามห้าร้อยแล้วแต่ว่าเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บเงินล้านนะคะขอบคุณมากชค่ะอตื่นเลยเราก็ดีใจเพราะว่าราคาสั่นมันเยอะมากมา องแงเปลี่ยนสีนะคะไไม่เปลี่ยนสีได้เพราะว่าอ AP uh, well, ันนี้สีก็ม่วงเหมือนกันไม่ได้ไปนะคะเริ่ยูนะคะเจ๊ไอสังัมอะฮตเองสามารถแกะกันเลยได้ปะแดดดี้ตาแด๊ดดี้หน่อยขอให้ขอให้มีอ่ามีขอให้ตามฝันทุกอย่างนะคะรดคอ ถ้ามีแล้วขอให้ขับพาพิสัยนั่งด้วยหลังจากหลังจากชารก็ได้ทุกคนจิ้นแบบมีสตินะต้องมีสตินะคะตันัวมีสติแล้วตอนนี้มีสตแล้วหลังจากนี้ใครด้ว่าเสี่ยสั่งเกตถ้าถ้าไม่มีคนเก็บบอกมานังฟินได้นะคะ